สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ตำรวจก็เหมือนกันนะควรจะทำหน้าที่เฉพาะสืบสวนจับกุมคนร้ายพอแล้ว งานสอบสวนก็น่าจะแยกไปต่างหาก แล้วก็ตำรวจไม่ควรไปทำหน้าที่อื่นปฐมพยาบาลจับหมาครม.เคาะยกเลิกครูเวรหลังเกิดเหตุทำร้ายครูเวรเจ็บสาหัส นะครูเนี่ยมันควรจะสอนหนังสืออย่างเดียว นะครับไม่ใช่เอาครูไปเป็นภารโรงด้วยไปเป็นรปภ.ด้วย ไปเป็นทำงานธุรการด้วย นะไปทำงานบริหารด้วย และมันจะเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมการสอนครับ เมื่อไม่มีการเตรียมการสอนก็ นะความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆมันก็ไม่มี พัฒนาก็ไม่พัฒนา นะลูกหลานเราก็โง่เพราะครูก็ไม่มีความรู้ไม่มีเวลาไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ดังนั้นเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอาครูไปเป็นรปภ.เฝ้าทรัพย์ของโรงเรียนนะครับดีแล้วครับเศรษฐายกเลิกแล้ว ยินดีด้วยตำรวจก็เหมือนกันนะควรจะทำหน้าที่เฉพาะสืบสวนจับกุมคนร้ายพอแล้ว งานสอบสวนก็น่าจะแยกไปต่างหาก แล้วก็ตำรวจไม่ควรไปทำหน้าที่อื่นปฐมพยาบาลจับหมา นะอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเอาตำรวจมาจับคนร้ายอย่างเดียวดีกว่าเพราะคนร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนกันครับหน้าที่อื่นไม่ควรเอาให้ตำรวจทำ นะท่องเที่ยวไม่เกี่ยวกับตำรวจเลย ทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่เกี่ยวกับตำรวจไม่เกี่ยวทำไม เอาแค่จับคนร้ายคดีอาญานี่ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ อะไรอย่างอื่นเลย นะบ่อนเบิร์นอะไรก็ปล่อยคนอื่นก็ไป ศาลถอนประกันตำรวจค้ายาบ้าหลังขู่พยานยิงกระบาลสมควรแล้ว นะครับอันนี้ก็เรื่องสำคัญสำคัญวันนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องนะ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวอุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะนะครับขับรถขับราช้าๆหน่อยนะครับ ผมเห็นหลายคนหลายท่านเนี่ยนะครับ อุบัติเหตุเยอะมากนะครับ เมาไม่ขับ ย้อนศรไม่ขับ อีกข่าวหนึ่งแม่เห็นแล้วมัน น่าหวาดเสียวต้องขอแสดงความเสียใจกรณีสองพนักงานเก็บขยะ นั่งบนรถเก็บขยะ นะแล้วก็ผ่านไอ้ทางลอดอุโมงค์ แต่ปรากฏว่า นะ หัวของพนักงานเก็บขยะสองคนไปชน กับอุโมงค์ตกลงมาตายทั้งคู่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากครับ นะ เป็นสองพนักงานเก็บขยะของอบต.นะฮะ นั่งบนเล็บรถเก็บขยะเนี่ยโอ้โหนี่น่าเสียใจมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะครับลอดสะพานลอดอะไรต่างๆดูความสูงให้ดีครับปรากฏหัวไปชนครับ กับขอบอุโมงค์ครับ ตายคาที่ทั้งคู่เลยครับ นะภาพวงจรปิดชัดเจนเลยครับ นะ อุโมงค์ลอดใต้มอเตอร์เวย์ อยู่ที่ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ นะคนขับก็จะโดนข้อหาประมาทหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปก็เป็นเรื่องที่ เห็นแล้วน่าเสียใจอ่ะไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะ นะ นี่นะครับขับรถใต้ลอดใต้สะพานลอดอุโมงค์ระวังนะความสูงเนี่ยแล้วก็ไปนั่งอยู่บนข้างบนก็ไม่รู้ไปนั่งอยู่ทำไมก็ไม่รู้ นะต้องอย่าประมาทครับอยู่ดีๆก็ตายไม่รู้ตัวนะ ชายคลั่งไม่สำนึกข้าวก้นบาตรบุกทำร้ายพระ จับหัวโขกพื้นเจ็บสาหัสแม่งโหดเหลือเกินนะคน ไม่รู้แม่งอะไรก็ไม่รู้วันๆนะ เจ้าหน้าที่เจอแต่สิงโตที่พัทยาไร้เงาชาวต่างชาติเจ้าของโล่แสดงเอกสารพรุ่งนี้ นะครับเห็นบอกให้ทนายออกมาแถแล้วนะครับบอกว่า พาสิงโตไปรักษา นะครับเหตุที่เปิดประทุนเนื่องจากว่าเกรงเล็บจะไปเกี่ยวหลังคาได้รับความเสียหายนะครับ ก็แถกันไปครับ ชาวนาถูกโกงค่าข้าวกว่า22ล้านสหกรณ์การเกษตรโยนลงสีไม่โอนเงินให้ นะครับนี่ก็ จนอยู่แล้วก็จนไปอีกครับขายข้าวกับโรงสีกับสหกรณ์การเกษตรแต่ไม่ได้เงิน22ล้าน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องเร่งดูนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะดูนะฮะ มีข่าวสารอะไรต่างๆพี่เดก็จะนำมาฝากนะครับ นำมาฝากนะครับ มีอะไรบ้างจ้า มีอะไรจ้า ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็ดูข่าวสารวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตั้งใจทำงานนะครับมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายคดีความก็โทรศัพท์มาคุยทีมงานพี่เดได้ไม่มีการเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นบริการประชาชนนะครับ เมียหลวงเมียน้อยชู้เชอก็เยอะเหลือเกิน แย่งผัวแย่งเมีย นี่อะไรครับ ร้องไห้แทบสิ้นสติ ตำรวจจับโชเฟอร์รถบรรทุกซุกยา107ซุกยาบ้า170เม็ดกลัวติดคุก นะครับ นะครับ นี่แหละครับทำชั่วพอโดนจับก็กลัวติดคุกครับ ยาบ้า170เม็ดครับขับรถไปค้ายาบ้าไป นะ นะ ขับรถผิดกฎหมายด้วย วิ่งแช่ขวาท่าทางมีพิรุธตำรวจเรียกอ้าวตายหายาบ้า170 เม็ด ทำผิดกฎหมายขายยาบ้าเสือกวิ่ง ขับรถผิดกฎหมายวิ่งแช่อีก นะครับ ทำผิดกฎหมายตำรวจทางหลวงจับครับอันนี้ต้องชื่นชมตำรวจทางหลวงสามารถจับไอ้คนบรรทุกค้ายาบ้าได้นะครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะฮะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นะข่าวสารก็นำเสนอกันทุกวันครับ เราโพสต์ร้องเรียนพนักงานปั๊มทำตัวไม่ดีเราผิดไหมถ้าเป็นเรื่องจริง แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตไม่เป็นไรครับแต่ถ้าไปใส่ร้ายเขาก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทจำคุก2 ปีครับ นะครับให้ความรู้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนี่อะไรนะครับ โทรศัพท์ตกเป็นเหตุเคลียร์ไม่จบรอบแรก ดันทำมือถือตกกลับไปหาโดนลูกจ้างถืออีโต้ไล่ฟันพี่ชายเจ้าของร้าน ชักเหล็กแทงสวนดับสลดเศร้าพ่อตะโกนห้ามแล้วไปฆ่าเขาตายก็ติดคุกเนี่ยใช้อารมณ์ทะเลาะกันอะไรต่างๆก็ ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะ นะครับนี่พอไปแทงเขาก็ติดคุกแทงก็ตายก็โทษประหารชีวิตอย่างต่ำก็15 ปี เนี่ยถึงบอกว่าจะใจร้อนก็ทะเลาะกันก็หลบหนีไป นะครับ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ